สองสาม สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูน Channel นะจ๊ะ แล้วก็พบกับช่องเมรี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้เขามาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องได้ข่าวว่าเพิ่นเข้ามาอยู่ในเรื่องมาเฮ็ดอย่างเมรี่
วันนี้มาเฝ้าร้านไข่นะจ๊ะ
เป็นแม่ค้าขายไข่บ่
แม่มือนี่เป็นแม่ค้าขายไข่
บ่ได้มีอย่างไรพี่น้องก็คือว่ามาหาเพิ่นนั่นแหละได้ข่าวว่า เพิ่นเขามาเรื่องมาขายกบอุ๊ยโอ๊ยขายไข่พี่น้อง
โอ้ย อีแสหน้ากากมึงปากบดีเด้อ
บ่ได้มันแสบหน้ากากเลยพี่น้องงามบ่ของข่อยงามบ่ มาหามาเยี่ยมเพิ่น
สวยไหมคะ
เป็นจังไดเปิดอันคือจังว่าบ่าวนอนหน้ามาหา
หน้ายังไม่ได้อาบน้ำอยู่ เมียนมือนี่อันบ่าวนอนหน้าเพิ่นมาเพิ่นแวะมาหาก็เลยเพิ่นเปิดสร้างรายได้ให้ใหม่
ให้มันได้เด้อพี่น้อง
โมโหว่าจะผ่านบ่ผ่านนี่ต้องรอชมดูนะคะ
ให้มันได้เด้อแต่ต้องรอชมถามเมรีบ่ได้ก็คือแบบว่าต้องได้เปลี่ยนช่องใหม่
เมียนต้องเป็นช่องใหม่
ที่ได้เปลี่ยนช่องใหม่กับฝากติดตามบางเทื่ออาจจะแต่ก็คิดว่าน่าจะผ่านนะครับพี่น้องน่าจะผ่าน
ต้องผ่านนะต้องผ่านเท่านั้น
ต้องผ่านเพราะว่ายอดไลค์ยอดแชร์นี่ขอบคุณ FC สุภูสุคนเลยเหมือนว่า FC ของเมรีเทยห้ามาแล้วเหมือนว่า FC ของจูน Channel นะคะของนิลุย Channel ด้วยนะคะที่ดันพวกเขาขึ้นมาให้เป็นทีมงานเดียวกันนะคะเพราะมีอย่างไรพี่น้องมันนี้บ่ได้ไปสับ
เหนื่อยนะว่าให้อาบอยู่
เพิ่นบอกกล้าไปซื้อเขา
หิวเข่ากับบกล้าพี่น้องผู้ชายเต็มร้านเข่าอยู่คุณตุ่มต่ำ
ผู้งามกระดอกเป็นยังสิบ่กล้าไป
สิมาผู้งามอย่างหนาเปื่อยเอเล่อยู่
เอาได้ข่าวว่าสิไปเป็นพรีเซนเตอร์ร้านนั้นร้านย่ำบ่
เป็นพรีเซนเตอร์อีหยังบอไปซอยน้องคนซื้อ
เข้าไปโฆษณาบ่
ก็ช่วยๆกันเหมือนเรานี่แหละ
ตานี่ล่างตาเมื่อคืนนี่บ่
โอ๊ยไม่เห็นแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้อาบน้ำยังไง
<laughs> สกปรก
ไม่มีเวลาได้อาบน้ำขายไข่ทั้งวันเลยวันนี้ไม่มีเวลาเลยหิวข้าวก็บ่ได้กินมัน อ๋อมีเวลาจะได้กินข้าวกับบ่กล้าไปซื้อผู้ชายเต็มร้านอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพี่น้องย่านบ่ได้พอคนลงคนดัง
สิมาดมมาทางหลัง
เจ้าคืองามนะเมลีบ่ได้พอกัน 3 มือ4มือ
อย่ามาหาตัว มักตัวมักแกงชอบแกงเมลี่นะ
งามอีหลี คือได้ข่าวว่ายันเมื่อยบ่มีหมู่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อตำบักหุ่ง
เอา ก็อยากกินส้มตำไปหาตำบักฮงมือ
ร้านที่ฉันอยู่เป็นอย่างเธอคือบ่ไปฉันสิตำให้เธอกินเอา
กลับไปก็ไม่ได้ซื้อตำบักฮงด้วยละมือน่ะจะไปเลาะ
ไปรอ
ขี่รถเลาะซื่อๆ
เหงาบ่
เหงาหาหมูบ่มีมือน่ะก็เลยขี่รถเลาะคนเดียว
แต่ก็ได้แฟนนั่นบ่ได้ข่าวว่า
เน้นๆเลย แฟนเด้อ
มีฟงมีแฟนเนาะ
แฟนสายฉันจะมีแฟนเดียว
เอาอัปเดตเรื่องบ้านเข้าเจ้าแน่ว่าฮอดไซแล้ว
แล้วล่ะเพิ่นก็มาต่อไฟต่ออยากเสียเงินอีกแล้วว่าสิบ่ทันได้ต่อดอกบ่มีเงิน
Wi-Fi กับตอนบ่
เรือไฟก็ต่อแล้ว
แล้วก็มี Wi-Fi เพิ่นบ่ค่อยออกมาหาข่อยดอกพี่น้องเพิ่นมี Wi-Fi เพิ่นได้นั่งเล่น Wi-Fi อยู่เฮือนเพิ่น
ค่ะบอก บอน่ะมันยากก็บ่ได้ออกมานี่แหละกับบ่ว่าอันนั้นได้ออกมากับมือนี่แหละมากับมาเฝ้าร้านให้น้องเพราะว่าน้องไม่อยู่คนมันเป็นธุระก็เลยเดี๋ยวมาเฝ้าร้านใครให้น้อง
โอ้มาเป็นแม่ค้าขายไข่
เมียนหนึ่งวัน
หลังบ้านก็เป็นสวนกบนะคะเฮ้ย
โว้ย ปากมันลุกขึ้นนั่นไปที่หิวเข่า
เพิ่นหิวเข่าอีน้องเพิ่นหิวเข่าคุณ
หิวเข่าก็บ่กล้าไปดอก
อีหยังกับง่ามกระโดดอุ้ยคือไรนะผ่าครับแท้
ไรตัวแต่เมื่อคืนนี้บ่ได้อาบน้ำอยู่โอ้ยอยากอายเด้ มากมาแกง
ได้ ข่าวว่าอีหยัง ลงในคลิปว่าอัน มาดามจูนแกงอีหยัง
ก็ชอบแกงเมลี่น่ะเห็นไหม
แกงอะไรฉันไม่ได้ไปไหนเลยฉันไปรอหล่อนที่วัด
แกง ดีดีแกงดีดีเอาเบอร์อะไรแม่เหลือแต่เบอร์2เด้
เพิ่นสื่อใครเพิ่นมาสื่อใครค่ะเพิ่นมาสื่อใคร
คุยกับมาดามจุนหล่อนะคะ
นะคะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไปเป็นแม่ค้าขายไข่น้ำกับอาบเหม็นเหม็นกุยกับกุยพี่น้องกุยคักตากันยังดำอยู่พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่เบอร์ 2เนี่ย
คนละย่อมคนอีหยังจะเป็นจังซี่สม คำลำคำลือข้อเจ้านะวัน เมลี่เทยฮามาแล้วพร้อมเป็นโกบโกบโกบพี่น้อง ซับโกบแห่งมันพุทธแฮนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ละเอ แทนไปเบิง มาอย่าไปเบิงตะบุไส้หลาย
หิวข้าวนั่นเอง
มาขายอีหยังมานี่
มาขายไข่ บ่ซื้อไข่บ่
อุ้ย บ่ซื้อ
มาหานี่ว่ามันสิมาอุดหนุนไข่ได้สิมาหยังล่ะ
สิ
แห้งหิวข้าวอยู่นี่
ยังบ่ได้ข่าวว่ายังบ่อาบน้ำบ่
บ่ แต่เมื่อคืนมันยากขายไข่บ่มีผู้ใดว่างมันลำบาก
คือว่าอาบ ยากอีหยัง แพงเท่าไหร่จ้า
อันนี้เหลือแต่เบอร์2 100ตอนนี้ไข่ขึ้นเบอร์2 100 บาท
มาจ้า อันนี้เบอร์โอ้ยเพิ่นแซวกูบาผู้แซวเพิ่นแซวกูบาขยะ
เหลือแต่เบอร์ 2 ตอนนี้เหลือแต่ไข่เบอร์2เพราะว่าขายหมดเกลี้ยงแล้วเบอร์อื่นเหลือแต่เบอร์2อย่างเดียวเน้นๆเลย
เจ้าของร้านเพิ่นบ่อยู่แม่นบ่มื้อนี้
อันน้องบยูน้องมันไปทำธุระก็เลยแบบไหว้บันให้เมลี่มาดูร้านให้หน่อยหนึ่งวันก็เลยมา
โอ้ย
รับจงรับจ็อบไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
มาอยู่ผู้เดียวบ่เหงาบ่เมลี่
ล็อกกี้ก็มาอยู่แต่ตอนนี้ล็อกกี้ไปสนามฟุตบอล ก็เลยอยู่กับน้องเอว่าสิหาเขากินอะไรหิวเขาโทรบอกเขาซื้อเขาไม่กินอยู่นี่เขาบอกมาจังเทือ
อยู่กับ เอลบแล้ว ใครเป็นกับใครดีใครร้านอยู่แถวใดนี่เมลี่
อุ้ย ตลาดสดแม่ลำไย
นะจ๊ะ
หน้าตลาดสดแม่ลำไยอำเภอเลิงนกกระทาจังหวัดยโสธรมาได้นะคะที่รังไข่นางพญาแต่ก่อนไม่ลีกับยูนี่แหละพี่น้องสิงสถิตอยู่นี่เป็นรังไข่นะจ๊ะ
มื้อแรงไปใส่บ่นี่
ไม่ได้กลับบ้านนอนค่ะเพราะว่าหลานมา
อ๋อ
หลานมากกับสิฟ้าซื้อน้ำกินซื้อน้ำอย่างน้ำกินไปให้หลานกับยายกินข้าวแรงกับหลานนะจ๊ะวันนี้ไม่ได้ไปไหนจ้ะ
บ่ไปใส่แมนบอบ่ไปน้ำฉันแมนบอ
ไปใส่ล่ะ
ฮะ
ไปใส่
บ่ไปแมนบอ
ไปน้ำแนง
บ่ไปแมนบอ
ไปจะไปใส่กระบอกในที่ละไปเนี่ยบ่มีดอกไปหอดหมองไม่อยากจะทักมาหาเฮาบ่แต่บ่ได้ทักมาดอกเฮาก็ทักไปถามมาอยู่ใส่
อย่าแกงอย่าแกง
จริงๆไม่เคยชวนเพื่อนหรอกอย่างนี้น่ะ
อย่าแกง ใครพี่น้องเด้อพี่น้องใครใครเด้อเปลี่ยนคำบอกก่อน
นี่ เก่งๆดอก
ใครเด้อใครเด้อ
ไปโลดไปแล้วจังมาบอกสู้ฟัง
โอ้ยเมื่อคืนนี้มี FC ถามหาเมลีนะมาพี่เมลีบ่ได้มาน้ำบ่จ้าว่าซั่น
ไผ่ล่า
ตะวันแดงยโสธร
โอ้ยเลิศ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 หุ่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นกระเบิด
เมื่อคืนนี้ เพิ่นก็เลยอ่านก็เลยบอกว่าเมลีบ่ได้มาเมลียากอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นบ่มีเวลาว่างดอกพี่น้องสาวอันนี้นั่น
เอาก็ว่างอยู่ว่างไปลำบาก
เอาเป็นอย่างคือเปลี่ยนรูปสติกเกอร์เป็นอย่างคือเปลี่ยนรูปอันแต่งหน้าเมื่อคืนเป็นอย่างคือเอารูปสวยๆลงที่ใส่แว่นนะ
ไม่อันนั้นจะทำเป็นรูปโปรไฟล์
เออแล้วตัวนั้นน่ะหล่อนจะทำไงมันเหมือนปอบอียิปต์น่ะที่หล่อนกำลังจะหยิบอะไรนะก็
รูปไหนรูปปกรูปเอาหน้าปกเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรก็เป็นเมรี่เทยฮาไงก็จะเป็น
ไม่เอามันเหมือนผีน่ะ
มันได้อยู่
โอ้ยทอ
ไม่ไปอ่ะ
อุ้ยมันแซ่บกูมาพี่น้อง
มานี่จ้าล่ะ มาเอาใครนี่เร็ว
แซ่ใครครับฟรีบ่
ๆว้าย
ฟรีบ่
บอแล้วนอกกระสือแล้วนอกผู้ใดจะไม่กล่องซื้อกล่องไข่น้ำมาดามโจร
อย่าจูนหูอยู่เด้อ
เมลี่ไม่เคยเปย์นะจ๊ะจะบอกให้
เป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 
ไม่เปย์จ้ะมาดามจูนกับเมลี่นี่คนละชื่อนะ
อย่า
อย่านะ
เก่งเก่งเก่งอีหลี
อย่านะ เมลี่เทยฮากับมาดามจูนมันคนละชื่อนะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเมลีสิได้ไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นหิวข้าวแล้ว
เออไปหาซื้อไปหรอกผู้ชายไปแล้ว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 
เพิ่นหิวข้าวแล้วโอเคนะคะ ผู้ชายไปแล้วผู้ชายไปแล้วพี่น้อง โอเคค่ะ
เขากัน
ทั้งขยันเราง่ามอีหลีแต่ห่างง่ามแต่บอกกล้าไปซื้อเขาจะคิดเอารถพี่น้อง
บอเดอร์บอไหวดอก
เอาหน่ากะเปอยู่ได้ล่ะ
บอถึงมาปงมาเป็นอย่างมึงไงคุณอ่ะป่วยว่าสั่น
ฝากถึงนี้ลุยแน่
ช่วงนี้หล่อนยุ่ง
ยุ่งเรื่อง
เอาเพราะว่านั่งก็จะเปิดแบบเปิดวงแล้วแล้วก็
เปิดวงนะคะวันที่หนึ่งก็คือเรา
หลายอย่างนั่งหลายอย่าง
นี่ลุยต้องดูแลอหย่างหลายๆอย่างกับทั้งแม่เทพแล้วก็บอสสำบายน้ำนะคะพี่น้องของแพ้วพราวนะคะ
นั่งยุ่งวุ่นวายมาอีกแล้วเอาเบอร์ได้เหลือแต่เบอร์สองไม่พออ่ะ
ขายใครพี่น้อง ยุ่งวุ่นวายแม่เทพเพิ่นก็ได้ไปอยู่ขึ้นไปกรุงเทพแล้วค่ะตอนนี้ก็
เป็นแผล
พยายาม ว่าสิเขาไปหาแต่เพิ่นก็บ่ว่างเพิ่นยุ่
มาต่อ
งหลายอย่างนะคะพี่น้องแต่ก็อยากไปเก็บเห็ดปวกมันก็เจาเก็บเห็ดปวกหลายหลายสิส่วนเมลี่ไปเก็บเห็ดปวกซะบ่ เมลี่ไปหาเก็บเห็ดปวกบ่
เก็บเสร็จละแม่
เอาเยอะแยะอยู่ได้หญิง เอาข่อยก็หิวเข่าวแถวบันนี้สั้นเดี๋ยวได้บันนี้
ไปแม่ไปซื้อเร็วๆ
สั้นโดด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 แล้ว โอ้ยเขาเจ้ายังบ่ไปอยู่นั่น
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ซื้อข่าวมาให้เมลี่นะ เมลี่บัดกูแฮนั่นสาวโกกนั่น
เอ้ยไปหาบ่อยากอายเพื่อน
พี่น้อง จะสิอยากอายให้หยังเบิ่งที่ล่ะ
บ่อยากอายเพื่อน
กินฮอดเพิ่นอยู่กินฮอดอยู่กินฮอดยายน้ำเดี๋ยวสิเขาไปหายายอีก
นานป่วยว่าสั่น ไปแน่
ไปหายายอีกสมมติบอกว่าฉันแกงอีหยังฉันบ่ได้แกงได้อีวีวีนั่นแหละต่อแหล
แม่นบอกหรือมันต่อแหลบอก
มันต่อแหล
มันต่อแหลบอกอีวีวีอีวีจบ
แอบกระเดะไปบอกจังสันจังสี่ บอกให้ฉันเสียหาย บ่เบิง
ไปซื้อข้าว
พี่น้องมาเบาร่วงหัวมวลมาทักทายบนซื้อๆนะครับพี่น้อง หิวเข่าวคือกันตอนนี้สิพาเมลี่ไปซื้อกับข้าวแล้ว ไม่ได้อาจจะไปซื้อให้เพื่อนนะครับพี่น้องโอเคอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ ช่องของเมลี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ช่องของจูนชาแนลนะคะฝากขอบคุณ FC สุภูทุกคนที่เป็นแรงผลักดันที่เป็นทุกกำลัง แรงเชียร์แรงใจพวกเขาทั้งสองคนนะจ๊ะโอเคนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย